ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้บอลจะพามาชมครับพี่น้อง หาสร้างเฮ็ดให้บ่ได้ครับพี่น้อง ตอนนี้บอลก็มาเฮ็ดเองครับ ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสรุปพัดลมตัวสุดท้ายตายครับ สามตัวนี้ พัดลมบ่มาครับสายหลุดครับพี่น้องต่อเคาะแล้วก็มาครับแต่ว่าตัวนี้ตาย แต่ก็ ไข้กว่าเก่า ไข้กว่าเก่าครับพี่น้องตอนแรกบ่ออกเลยเห็นบ่พ่อ บ่ออกเลย ตอนนี้ออกแล้ว เข้า3ล้านครับพี่น้องบ่มีสร้างเฮ็ดให้พอล้านครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องใส่ได้ ต้องทาพัดลมครับพี่น้องทาพัดลมทาพ่อแต้มเอาพัดลมมาให้ครับ แก้ไขก็ถือว่า ออกแห้ง ตัวนี้ออกแห้งบ่พ่อ ออกไข้กว่าเก่าบ่ ก็ถือว่าออกแห้งกว่าเก่าอยู่ครับพี่น้องไข้กว่าเก่าต้องรอพัดลมครับรอพัดลมตัวนี้ รอ แม่นครับรอตัวเดียวเรียบร้อยเลย ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นครับพี่น้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็ตั้งเวทีแล้วเริ่มตั้งเวทีแล้วครับพี่น้องขออนุญาตดับเครื่องรถเพิ่นจะได้นอนพักผ่อนครับพี่น้อง ครับถือว่าเสร็จสิ้นครับพี่น้องเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ ลูกๆไปนอนพักผ่อนนะครับดับเครื่องเพราะว่ารบกวนเวลาเพิ่นมาสักพักนึงก่อน ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับพี่น้อง ออกพอได้อยู่ครับ เพราะว่า อยู่ช่วงประมาณ100 โลพี่น้อง อาจารย์เพิ่นโทรไปบอกว่า แอร์บ่ออกว่าซั่น แอร์บ่ออกบอลขึ้นไปเบิ่งก็คือบ่ออกเลยบ่มีแม้แต่ลมเลยพี่น้อง บอลก็หาร้านครับเขาร้านหนึ่งร้านสองเขาร้านแรกบอกว่า เป็นร้านเฮ็ดแอร์นี่แหละครับพี่น้องผมก็ไปถามบอกว่า โอ้ผมเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง ผมเฮ็ดบ่ได้ครับไปร้านหน้าเลยร้านอยู่สี่แยกว่าซั่น มาฮอดร้านสี่แยก เป็นร้านแอร์คือกันครับ ผมไม่รับทำรถใหญ่ครับพี่เพิ่นว่า แค่พัดลมแค่เช็คพัดลมให้ซื่อๆแหมพี่น้องบ่แม่นว่าแอร์บ่เย็นหรือว่าแอร์มีปัญหานี่นะครับ ก็เลยขี่มาอีกครับพี่น้องมาพ้อร้านที่สาม ร้านที่สามบอก ช่างไม่อยู่ครับพี่ <laughs> คล้ายๆ มันเป็นร้านรถน้อยนะพี่น้องก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก ก็เลย ตัดสินใจครับ ขี่มา ก็เลยมา ปลุกอาจารย์นักดนตรีให้เพิ่นลงจากรถครับพี่น้อง ให้เพิ่นลงมานอนด้านล่าง ขอเวลาถอดเช็คเบิ่งจักคราวหนึ่งครับพี่น้อง พอถอดเช็คแล้วก็ พัดลม3ตัวด้านหลังบ่หมุนเลยครับพี่น้องบ่หมุน น่าจะมีปัญหาอีหยังจักอย่างแต่ว่าสายไฟ มันก็อยู่เด้พี่น้องสายไฟมันก็ต่อกันอยู่ปกติแต่ถ้าว่าสายไฟขาดก็บ่น่าเป็นไปได้ครับพี่น้อง เบิ่งก็เลยลองเคาะๆเบิ่งพี่น้อง เคาะๆเบิ่ง เคาะตัวแรกติดพี่น้องแต่ตัว2ตัว3บ่ติด เบิ่งก็เลยมาเคาะตัวที่2ก็ติดบัดนี้ ติดพอนี่ที่นี่พอมันติดแล้วเบิ่งก็เลยมาเคาะทั้ง3ตัวเลยเคาะ เคาะเคาะเคาะมันก็เลยติดพี่น้องก็เลยเอามือจับเบิ่ง สรุปว่า พัดลมตัวที่3ครับพี่น้องตัวที่3ถึงมันจะเป็นคู่กันตัวที่3อ่ะ ตายตัวหนึ่งครับ มันบ่ติดตัวหนึ่ง สรุปพัดลม6ตัวติด5ตัวครับพี่น้อง ตัวสุดท้ายที่มันจ่ายไปข้างหลัง บ่ติดตัวเดียวครับพี่น้องลมมันก็เลย ออกแต่คอยครับมันก็ดีกว่ามื้อเช้านี่คือมื้อเช้านี่บ่มีลมออกเลย ก็ตอนนี้ก็แจ้ง พ่อแต้ม เอาพัดลมมาให้ครับพี่น้องมื้อใดเพิ่นลงมาหรือว่าอยู่งานไกลๆก็เอาพัดลมมาให้ครับตอนนี้ก็ น่าจะใช้ไปก่อนครับเพราะว่าหาร้านพัดลมรุ่นนี้หา ร้านบ่ค่อยมีครับพี่น้อง ต้องสั่งเอาครับพี่น้อง ก็รอเบิ่งพ่อแต้มว่างหรือว่า ได้ลงมา เพิ่นจะเอามาส่งครับพี่น้องตอนนี้ก็ เย็นอยู่ครับพี่น้องลมออกอยู่แต่ว่าบ่ช้ำแห้งพัดลมบ่แห้งกับด้านหลัง ด้านหน้าปกติครับพี่น้องบ่ออกแต่ด้านหลังหม่องเดียว แต่ตอนนี้ก็ลงมาปกติแล้วครับพี่น้องแต่ว่าลมมันบ่แห้งแต่ว่าเย็นอยู่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องแก้ไขสถานการณ์ได้อยู่ครับพี่น้อง แต่ก็ได้แผลเล็กน้อย <laughs> เพราะว่ามันถอดค่อนข้างยากครับพี่น้อง สำหรับเวทีเฮาครับพี่น้องตอนนี้ก็นี่ครับขึ้น ใช้เวลาอีกบ่นานนะพี่น้อง ซึ่งจะน่าจะย่นลงมา1ห้อง1ห้องห้องหนึ่งครับพี่น้องน่าจะประมาณนี้ครับ ย่นลง1ห้องหรือ2ห้องครับพี่น้องด้านข้างครับ ก็บ่ถือว่าเป็นปัญหาครับพี่น้อง ก็ เริ่มแสดง มื้ออยู่นี่บ่มั่นใจว่าเริ่มแสดงจักโมงครับพี่น้องเพราะยังบ่ทันได้ถามบ่ทันได้ ย่างไปสอบถามหยังเลยครับ มาฮอดทีหลังหมู่พี่น้อง ครับ คาแต่ หาร้านเฮ็ดแอร์ เฮ็ดพัดลมแล้วก็จอดปั๊มแหน่ เฮ็ดจอดถอดเบิ่ง แล้วมาฮอดก็มาเฮ็ด จนแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมครับพี่น้อง ก็ บ่น่าเป็นปัญหาครับพี่น้อง ใช้เวลาบ่น่าโดนปานใดครับ ก็ถือว่า โอเคทันเวลาแน่นอนครับพี่น้องมื้อนี้ ก็พื้นที่ค่อนข้างแคบครับพี่น้องก็เลยจอดต้องเย็บจอดขยับเอากันครับพี่น้อง เพื่อให้หกล้อทีมงานเฮาได้เขามาจอดนำครับพี่น้อง พอได้ให้เขาแล่นเข้ามาเสียบเข้ามาข้างในครับพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ